สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 25 ธันวาคม ปี 67 นะครับ <coughs> วันนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ถ้าชอบจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภนะครับเนาะ ในรางวัลใหญ่ๆ กัน ฉลองปีใหม่กันนะครับ วันนี้เป็นชุดของรัฐบาลไทย เป็นชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ของบ่าวสารคาม ชุด 2 ตัวลงไปแล้วนะครับเนาะ เที่ยวนี้ชุด 3 ตัวนะครับ หลักร้อยคัดได้แล้วนะครับเนาะ คัดได้แล้ว คัดแล้วคัดอีกนะครับเนาะ ตัวไหนชนกันเยอะที่สุด ตัวไหนน่าจะไม่เด่นหรือว่าดับเนาะ ที่หลายคนเรียกกัน ก็คัดออกนะครับเนาะ ให้เหลือน้อยที่สุด 4 ตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ 4 ตัวเหมือนเดิม คัดได้แล้วนะครับเนาะ ลงแนวทางให้ FC ทางช่อง วันนี้วันพุธนะครับเนาะ วันพุธมีเวลาก็ต่อด้วยที่ฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ ลงช่องชุมชนเหมือนเดิม กดติดตามไว้นะครับเนาะ ใครชอบแนวทาง ลงในช่องชุมชนจะได้ไม่พลาดนะครับเนาะ จะได้ไม่พลาด ถ้าเห็นก็ฝากกดไลค์ด้วยครับเนาะ จะได้รู้ว่ามีคนเห็นนะครับ ถ้ากดติดตามเห็นแน่นอนนะครับ ลงในช่องชุมชน แต่ถ้าไม่กดติดตามยังไงก็ไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นแผ่นธรรมดานะครับเนาะ ไม่ใช่คลิป ถ้าคลิปเด้งได้นะครับเนาะ เด้งรู้เลยปล่อยคลิป แต่ถ้าเป็นช่องชุมชนไม่เห็นนะครับ ถ้ากดติดตามไว้เลื่อนไปเลื่อนมาเจอแน่นอนนะครับเนาะ เจอแน่นอนสำหรับคนสนใจนะครับเนาะ คนไม่สนใจก็ข้ามไปนะครับเนาะ ไม่เป็นไร ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์กับมาให้อาหารปลานะครับเนาะ กับพี่สาวมาให้อาหารปลาที่สวนบางกระเจ้านะครับ บางกระเจ้าเหมือนเดิม ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนเดิม ตามธรรมเนียมนะครับเนาะ ไม่ให้อาหารปลากลับไม่ได้นะครับเนาะ นอนกลับบ้านนอนไม่หลับนะครับเนาะ ต้องให้อาหารปลาก่อน ปลาก็เยอะนะครับเนาะ ปลาเยอะมาก หลังจากปั่นจักรยานเหนื่อยๆ ก็ให้อาหารปลา ปลาช่อนตัวใหญ่มากครับ ที่มองเห็นตัวใหญ่มากนะครับ ต้อง 2 โล 3 โลต้องมีนะครับเนาะ ถ่ายในกล้องก็อาจจะไกลนิดนึง ก็อาจจะดูเหมือนตัวไม่ใหญ่นะครับเนาะ จริงๆ ตัวใหญ่มากนะครับเนาะ 3 โลต้องมีนะครับเนาะ 3 โลมาก 3 โลขึ้นนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ แนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเสียดายครับเนาะ เสียดาย งวดที่แล้วหลักร้อยคัดมาได้ 4 ตัวเหมือนเดิมครับเนาะ ชอบที่สุดคือ 4 กับ 6 กับ 5 นะครับ 4 กับ 6 กับ 5 แล้วก็ 8 4 ตัวนะครับเนาะ 4 ตัว 4 6 5 8 เสียดายนะครับเนาะ ตอนจับคู่ให้ บ่าวสารคามไม่จับ 8 ให้ FC นะครับเนาะ เสียดายมาก บ่าวสารคามเด่นไปที่ 4 นะครับเนาะ บ่าวสารคามเด่นที่สุดคือเลขคู่นะครับเนาะ น่าจะเป็น 4 กับ 6 แต่ถ้าเป็นคี่รองก็เป็นเลข 5 นะครับเนาะ แล้วก็เลข 8 ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเลขคู่เหมือนเดิม วันเด่นคู่เมื่อวันที่แล้วเด่นคู่เลย จับให้ 473 475 463 นะครับ ถ้า 6 มาก็ 673 675 ก็ 663 ถ้า 5 ก็ 573 575 แล้วก็ 563 8 ไม่ได้จับให้ FC ครับเนาะ บ่าวสารคามซื้อคนเดียวนะครับเนาะ ก็ได้นิดหน่อยครับเนาะ ได้นิดหน่อย พอซื้อไม่เยอะ แต่ก็นิดหน่อยก็พอได้ค่าน้ำมันรถนะครับเนาะ เสียดายนะครับเนาะ ไม่จับให้ FC เพราะว่าชนกันน้อยที่สุดนะครับ ในบรรดา 4 ตัวนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวเก่านะครับเนาะ งวดเก่ามันออก 843 นะครับเนาะ ก็เลยไม่คาดว่าจะมาอีกนะครับ ที่ไหนได้มานะครับเนาะ ถ้ามา มาแล้วมาได้อีกนะครับเนาะ รัฐบาลไทย เสียดาย แต่บ่าวสามซื้อไม่เยอะนะครับเนาะ บ่าวสามได้ 863 นะครับ แต่ได้ไม่เยอะ ซื้อไม่เยอะ เพราะว่าอันดับแรกคือเป็นตัวเก่าอย่างที่บอกนะครับเนาะ เป็นตัวเก่า ไม่คาดว่ามันจะมานะครับเนาะ ก็วันนี้หวังว่าไม่เป็นเช่นนั้นนะครับเนาะ หวังว่าให้ถูกเป๊ะๆนะครับเนาะ หลัก 10 หลักหน่วยถูก หลักร้อยก็ต้องจับมาให้ถูกต้องนะครับเนาะ งวดที่แล้วใกล้เคียงที่สุดแล้ว FC เกือบได้เต็มๆตรงๆครับเนาะ เสียดาย บ่าวสามไปซื้อคนเดียวแต่ก็ซื้อไม่เยอะนะครับเนาะ ซื้อไม่เยอะ วันนี้คัดได้แล้วนะครับเนาะ คัดได้แล้ว หลักร้อย คัดได้แล้ว สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ เราจับคู่ให้สามตัว สามชุดเหมือนเดิม ตัวละสามชุดนะครับ ก็เป็นเก้าชุดโดยประมาณครับเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ บ่าวสามซื้อคนเดียวนะครับ ซื้อคนเดียวไม่ลงให้นะ มันจะเยอะไป งวดนี้คาดว่า 5 กับ 1 กับ 9 นะครับเนาะ แล้วก็ 7 งวดนี้เลขคี่ทั้งนั้นเลยครับเนาะ งวดที่แล้วมีคู่กับคี่สลับกัน คาดว่าเป็นเลขคี่ครับเที่ยวนี้ เลขคู่ไปชนกันเลยครับเนาะ ชนกันน้อยที่สุดก็เลยไม่เอามานะครับ คาดว่าเป็น 5 เป็น 1 เป็น 9 นะครับ เอามาใส่ตัวไหนก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้ ชุด 2 ตัวก็คือ 560 516 515 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 1 มาก็ 160 116 115 นะครับ ก็ถ้าเป็น 9 นะครับ ก็เป็น 960 916 915 นะครับ 9 คู่นะครับเนาะ ส่วน 7 บ่าวสารคามจะซื้อคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ ไม่ลงให้นะครับเนาะ เพราะมันจะเยอะไป แค่ 9 ชุดนี้ก็พอ ใครชอบหลักไหนจัดหลักนั้นนะครับเนาะ แต่บ่าวสารคามซื้อหมดนะครับเนาะ ซื้อหมด เพราะอย่างที่บอกนะครับ ชุด 3 ตัว ลงทุนน้อยกำไรงามนะครับเนาะ ลงทุนน้อยกำไรงาม ถ้าถูกกำไรแน่นอนครับเนาะ ก็ 9 ชุดนะครับ มีหลักละ 5 หลักละ 3 ชุดนะครับเนาะ บ่าวสารคามชอบที่สุดคือหลัก 5 แล้วก็หลัก 1 รองมาก็หลัก 9 ตามลำดับนะครับ ถ้าหลัก 5 มาชอบที่สุดคือ 560 516 นะครับ 560 516 ชอบที่สุดนะครับ ส่วน 515 เป็นเลขหาม บ่าวสารคามไม่ค่อยชอบหามชอบเบิ้ลนะครับเนาะ แต่สูตรมันได้อย่างนี้ก็เลยต้องเอามานะครับเนาะ ก็ชอบ 2 ชุดนี้ หมายถึงหลัก 5 นะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆ นะครับเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นหลัก 1 มาก็เป็น 160 116 ชอบที่สุดนะครับ 2 ชุดนี้ 160 116 คาดว่าวันนี้ 6 ยังเหลือ 6 ยังมา คาดการณ์เหมือนเซียนทวีเลยครับเนาะ คาดว่า 6 ยังอยู่นะครับเนาะ คาดการณ์ถูกไหม ลุ้นไปด้วยกันนะครับ แล้วก็หลัก 9 นะครับเนาะ ชอบที่สุดคือ 916 นะครับ 916 ชอบที่สุด แต่บ่าวสารคามซื้อหมดนะครับ บรรดา 9 ชุดนี้ซื้อหมด ที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นตัวเน้นนะครับเนาะ ตัวเน้นขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆ น่าจะพอมองออกนะครับเนาะ วันนี้ขอให้เข้านะครับเนาะ ขอให้คาดการณ์ถูก ขอให้เข้าเต็มๆ เหมือนงวดที่แล้วนะครับเนาะ ขอให้เข้าตรงๆ ทั้งหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะครับเนาะ ขอให้เข้าทั้ง 3 ตัวเลย ต้อนรับปีใหม่ที่บ้านนะครับเนาะ ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ นะ ใครชอบก็จัดไปนะครับเนาะ ใครยังไม่มีแนวทางชุด 3 ตัวก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับเนาะ เป็นแนวทางได้ ถ้ามีตัวชอบก็จัดไปครับ บางคนก็คิดไว้ว่าจะตรงกันไหม ก็ถ้าตรงใจก็ลุยเลยนะครับ ถ้าตรงใจ ถ้าไม่ตรงใจก็ดูๆ ไปก่อนครับเนาะ ว่าเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาไหม ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ